เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ให้บริการผสมเทียมโค จำนวน ยี่สิบหก ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง สิบสอง ตัว เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ ยี่สิบห้า ครอบครัว ครอบคลุม สิบสอง ตำบล ในอำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท นอกจากนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังได้ดำเนินการผสมเทียมโคแม่พันธุ์ ให้กับกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จำนวน สอง ตัว ณ บ้านช้างหมอ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง ภารกิจนี้ช่วยเสริมสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิต ผ่านการพัฒนาศักยภาพด้านปศุสัตว์ พร้อมต่อยอดความมั่นคงทางอาหารในระดับชุมชน ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างยั่งยืน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน เสริมสร้างความมั่นคงจากฐานราก ด้วยพลังแห่งการพัฒนา ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นปคห้าสี่ ที่มาผสมเทียมวัวให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนปคห้าสี่ที่มาผสมเทียมให้ครับ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยนปคห้าสี่ครับที่ได้มาผสมเทียมให้ผมในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาผสมวัวให้ค่ะ